เดี๋ยวตามเข้าไปดูกันนะคะ ว่าวันนี้วารีแห่งใจและบริสเบรสโบค่ะ จะพาพวกเราไปทำอะไรกันบ้างนะคะ
ไปกันครับ
สวัสดีค่ะ วารีแห่งใจนะคะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งที่งานยิปซีแฟร์ครั้งที่ 5 วันนี้วารีแห่งใจจะขึ้นเวทีนะคะ ไปพาทุกคนทำมินิเวิร์กช็อปค่ะ ธาโรต์ แอนด์ ซาวด์ฮีลลิ่ง นะคะ พร้อมกับน้องเพชรนะคะบริสเบรสโบค่ะ ก็จะมาตีขันทิเบตด้วย เดี๋ยวบรรยากาศจะเป็นยังไงแล้ววันนี้เราจะพาไปชมอะไรบ้าง ติดตามกันค่ะ
ปีนี้นะงานเราขยายเพิ่มขึ้นต่างประเทศมาครับ เช่นโลเวลที่เป็นนายกสมาคมไพ่แห่งสิงคโปร์
This is a story in Singapore.
อันนี้เนี่ยเป็น story เป็นเรื่องราวในสิงคโปร์ค่ะ
A little boy came up with a solution to put banana leaf to protect against the swordfish and improve the what you call to defeat the swordfish. So it's to solve the problem.
ก็เลยจะมีเด็กผู้ชายคนนี้คิดขึ้นมาว่าก็เอาต้นกล้วยขึ้นมา สร้างเป็น barrier เพื่อที่จะกันไม่ให้ตรงนี้เนี่ยเหมือนกับว่าเป็นปัญหาเป็นอะไรต่างๆ ที่จะพุ่งเข้ามา ไม่ให้โดนแทงไม่ให้โดนแบบเจาะเข้ามาตรงกลางอะไรแบบเนี้ย
ดูเหมือนภาพนี้จะสะท้อนถึงการใช้เป็นพวกปัญญายาณเนาะหรือภูมิปัญญาง่ายๆ ที่มีอยู่รอบๆใกล้ๆตัวเนี่ยนะคะ เอามาใช้เพื่อการปกป้องแล้วก็ดูแลตัวเองนั่นเอง
คนเราเนี่ยใช้ภาพหรือรู้จักการวาดภาพมาตั้งแต่เด็ก จริงๆแล้วไพ่เนี่ยมันเป็นเรื่องของเครื่องมือที่เอาไว้ใช้ทำความเข้าใจตนเองเนาะมันเป็นภาษาภาพ ซึ่งภาพบางภาพ หรือเรื่องราวบางเรื่องราวที่เราลืมไปแล้วเนี่ยมันสะท้อนผ่านภาพบนหน้าไพ่ได้
อย่างเช่นว่าช่วงนี้เป็นอะไรทำไมหม่นหมองฉันควรจะคุยกับเขายังไงดี
ยกตัวอย่างไพ่ห้าถ้วย เราต้องเยียวยาในเรื่องเราต้องละทิ้งอดีต
ก็กลับมาดูว่าเฮ้ย ในแต่ละเรื่องที่เราสัมผัสหรือว่าเจอครับ เราจะสามารถจัดการใจของเราเพื่อเคลียร์ปัญหาต่างๆนั้นได้อย่างไร
เวลาเราแปลหน้าไพ่มันไม่ได้แปลอะไรที่มันเป็น logic อย่างเดียว มันมีเรื่อง feeling มีเรื่อง intuition บางอย่างในนั้นด้วย ก็ช่วยทำให้ความคิดเรามันมีอีกมิติหนึ่งนอกจากมิติและเหตุและผลอย่างเดียวนะครับ
บางทีไพ่อย่างเดียวอ่ะมันก็ไม่สามารถช่วยให้เราพ้นทุกข์ได้
อืม
คือสิ่งสำคัญอ่ะไอสิ่งที่มันจะพ้นทุกข์ได้มันไม่ใช่ไพ่
อืม
แต่คือมันคือใจเราเองนั่นแหละ
วันนี้จะเป็นการทำเวิร์กช็อปเนาะแต่เป็นมินิเวิร์กช็อปนะคะ เพราะฉะนั้นก็เราจะเน้นในเรื่องของการมีส่วนร่วมแล้วก็เดินทางที่จะไปมีประสบการณ์ด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาใช้ไพ่เนี่ยก็จะใช้เพื่อให้กลับมาเข้าใจแล้วก็รู้จักตัวเองเป็นหลักเลยนะคะ ลองฟังเสียงที่ กำลังจะเกิดขึ้นในตอนนี้ ให้พวกเราได้ เปิดประสาทสัมผัสการรับรู้นะคะ อย่างเต็มที่จริงๆค่ะ
ผมว่าไพ่ทาโร่เนี่ยนะครับเขาเนี่ยเป็นเหมือนเพื่อนเรานะ
เวลาที่เรามีปัญหาหรือว่ามีคำถามเนาะแล้วเราก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่ปัญหาใหญ่ ก็ใช้ไพ่เป็นสื่อกลาง
สะท้อนสิ่งที่อยู่ในใจออกมาว่าณตอนนี้เราคิดยังไงอยู่
ก็คือเหมือนเป็นการกลับมารู้ที่ใจเราเยียวยาใจเรามากกว่าที่จะไป จัดการกับคนอื่น
คุณอาจจะไม่สบายใจกับการคุยกับคน แต่คุณคุยกับไพ่ได้
ก็เลยจะเอาไพ่อะมาเชื่อมโยงโอเค เรารู้ว่ารูปเนี้ยมันคืออะไรเราเชื่อมโยงยังไงจะรู้สึกมั่นใจมากขึ้น
พอหลังจากที่เรารู้แล้วว่าเรารู้สึกยังไงจริงๆก็จะถามว่าแล้วต่อไปเราจะจัดการกับปัญหาที่เกิดขึ้นตรงนี้ยังไงดี
แล้วเราก็ นำมาเป็นแนวทางให้เราทางไหนที่แบบมันจะผลออกมาแล้วมันจะดี
พอเราเข้าใจตัวเองมากขึ้น เราก็สามารถเยียวยาตัวเองได้ เพราะรู้ว่าตรงไหนคือบาดแผลตรงไหนคือจุดที่มันเป็นจุดเจ็บแล้วเราค่อยใส่ยาสมานแผล
ในห้อง
ความตื่นเต้นที่วันนี้มาเจอเพื่อนๆออกมาเจอคนอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ยังมีความกังวลในการต้องคุยกับคนอื่น ก็ได้แนะนำไปว่าเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้วิธีการรู้จักคนอื่นผ่านภาพได้ยังไงนะคะ
The Sun นะครับความท้าทายในชีวิตก็คือเหมือนกับว่าเราต้องแบบเผชิญหน้ากับสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเองแบบเป็นเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่
ที่สำคัญก็คือของไพ่ใบนี้ค่ะแม้ว่าวันที่ ตัวที่เขาอยู่เนี่ยมันจะมืดมนแค่ไหนแต่เขามักจะมองหาหนทางแห่งแสงสว่างในชีวิตเขาได้เสมอค่ะเพราะว่าเขาแบบใช้ดวงจันทร์นำทางชีวิต
คุณจะมาไม้ไหนฉันก็สามารถจะปัดคุณหล่นได้แล้วเราก็ไปต่อข้างหน้าไม่สนใจอุปสรรคหรืออะไรทั้งสิ้น
หากเรารับฟังอะไรมาแล้วเราก็ไม่ต้อง judge เขา ก็คือเลือกที่จะรับฟังแล้วก็เลือกหน้าที่เราจะตั้งรับกับสิ่งที่เราต้องฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือแต่ละท่านสามารถแบบการเดินบนบกเป็นภาพที่เหมือนเดินบนบกก็คือเป็นความท้าทายที่กำลังเผชิญอยู่อะไร
ตามรูปก็คือเป็นคนที่นิ่ง สงบสยบทุกปัญหา ขอแค่มีเวลาที่เขาเหมือนแบบได้พักได้ใช้ความคิดสักนิดได้ใช้สติแล้วตื่นรู้แล้วก็จะลุกขึ้นมาสู้ต่อไปค่ะ
ภาพที่มันเป็นภาพเชิงบวกหรือภาพที่เชิงลบก็แล้วแต่เนี่ยแต่มันอยู่ที่มุมมองการมองมุมมองของการปรับมุมความคิด
So because my tarot incorporates story, so from story they can get a better understanding of how you can be brave, just like the first Muay Thai fighter.
คนที่มาเห็นไพ่ใบนี้เนี่ยจะได้รับ inspiration ว่าเราเนี่ยจะแบบสามารถเผชิญหน้ากับปัญหาด้วยความกล้าหาญ
ถามตัวเองนะ ฉันต้องทำยังไงกับตัวฉันทำไงฉันถึงจะสบายใจได้ยาวๆแล้วก็ลงมือทำ
มันก็เป็นจุดที่ เรียกว่าใต้ภูเขาน้ำแข็งเนาะเราเอาไพ่เข้าไปสะท้อนภาพของภูเขาน้ำแข็งของเราแล้วข้างใต้นั้นมันมีเรื่องของความคิดทัศนคติอารมณ์ความรู้สึกต่างๆภาพสะท้อนขึ้นมาแล้วมันทำให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้นพอเราเข้าใจตัวเองมากขึ้นเราก็สามารถเยียวยาตัวเองได้
เราว่ามีสติเหมือนแบบเราต้องฟัง มันเป็นการเปิดฟัง มันฟังทุกอย่างมันต้องฟังทั้งเสียงขันฟังเสียงบรรยากาศฟังเสียงผู้คนแล้วเรารู้สึกยังไงเพื่อเราก็จะสื่อสารออกไปมันก็ได้รับทั้ง การ input แล้วก็ output ออกไป
This is for you.
ขอบคุณมากๆค่ะ
พบเจอได้เสมอ เวลาเธอเหงาเวลาเธอเศร้าเราคอยห่วงใย